อนุญาตทดสอบระบบทดสอบเสียงสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม ผ่านช่องทาง Live Isuzu King ยนต์ครับ ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมเข้ามาชมแล้วนะฮะ แล้วก็ระบบเสียงชัดเจน หรือว่าภาพชัดเจนนะครับ ขออนุญาตให้กดไลค์นิดนึง กดแชร์กันนิดนึงนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขา สาม แยกปักธงชัยครับ ทีมงานของเราเป็นอ่ะเรียบร้อยเสียงมาแล้วชัดเจน ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีพี่ดุยครับ วันนี้นะฮะ คุณหน้าคุณตาเช่นเคยครับ กับ New Year New ไอ ดี นะครับผมกับ Isuzu King ยนต์สาขา สาม แยกปักธงชัยครับ ถ้าเผื่อว่าเจอพี่ดุยแน่นอนนะฮะว่าวันนี้หนุ่มหล่อของเราท่านนี้แหละฮะจะมาพูดคุยมอบความรู้ดีๆ ให้กับเราเป็นประจำอย่างแน่นอนฮะกับ Isuzu Trick แห่งนี้นั่นเองครับ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะฮะหลาย ๆ ท่านเนี่ยมี Isuzu มิว X ไว้ครอบครองแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ใช้ระบบที่ครบครันนะครับผม ซึ่งวันนี้ Isuzu King ยนต์สาขา สาม แยกปักธงชัยของเรา ส่งตัวแทนเป็นทีมงานที่ปรึกษาการขายคุณภาพ นั่นก็คือเซลล์ดุยปัตตภีนะฮะ มาพูดคุยมาบอกเล่ารวมไปถึงมาพูดและแนะนำทริคแปรผันหรือหลาย ๆ ท่านเรียกว่า Stop and Go นั่นเองครับ วันนี้เราจะช่วยในเรื่องราวของสุนทรียะ และก็การเดินทางของคุณผู้ชมนั้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็พิถีพิถันในการเดินทางมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนอื่นถามพี่ดุยก่อนดีกว่าว่า
ครับ
Stop and Go
ครับ
มีไว้ทำไมครับพี่ดุย
มีไว้ Stop and Go คือมีไว้สำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะฮะ
อืม
บางท่านที่ขี่รถระยะทางไกลเนี่ยคือเกิดการเมื่อยล้าเนาะตัวนี้เขาจะมาช่วยนะครับในการขับนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เป็นการ save เวลาเกิดอุบัติเหตุให้อัตโนมัติได้เช่นกันนะครับ
อืม
เดี๋ยว ลึกๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูที่รถกันว่าการทำงานของเขาอะทำได้จริงไหมนะฮะแล้วทำยังไงนะแต่วันนี้ผมกับพี่อาร์มจะไปดูที่บนรถแล้วก็ทดลองขับกันจริงๆ
อืม
สนามจริงเลยนะครับวันนี้นะครับ
โอเคครับผม คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะฮะ ใครที่บอกได้เลยว่ากำลังเป็นเจ้าของอยู่นะฮะ กับ มิว เอ็กซ์ นะครับผม พี่ดุยจะแนะเทคนิคต่างๆ ให้หมดเปลือกเลยด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ฮะ
ขออนุญาตขึ้นรถได้เลยไหมฮะ
ได้เลยได้เลยครับ
มาคุณผู้ชมตามเรามาได้เลย
ไป
พี่ดุยอามถามก่อน Stop and Go เนี่ยเขามีในรุ่นแบบของอะไรบ้างกับ
ครับผม
มิวเอ็กซ์เรา
อ่าจริงจริงๆอ่าตัว เอ ดี เอ เอส นะครับเราจะมี Ultimate นะฮะรุ่นท็อป หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน ก็มีนะฮะก็คือรุ่น
มี
Ultimate เท่านั้นนะครับถึงจะมี
อ่า
Stop and Go หรือ เอ ดี เอ เอส นะครับเขาจะทำงานคู่กัน
อ๋อ
นะฮะรุ่นเดียวเท่านั้นนะรุ่น Ultimate รุ่นท็อปนะฮะถึงจะมีตัวนี้เข้ามา
ครับผม ก็คือเขาจะทำงานประสานกันผนวกกำลังเป็นแบบความเร็วแปรผัน
ถูกต้องครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เลย
อยู่ในรถ Ultimate แล้ว
อยากดูจังเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง วิธีการตั้งค่าเทคนิคต่างๆ วันนี้พี่ดุยบอกหมดเปลือกอย่างแน่นอนป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับ
ได้ ได้เลย ไป
มา มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เราก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับ มิว เอ็กซ์ เพราะว่า
รู้กันหมดละ
รู้หมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะเองก็ดี
อ่า
หรือว่าจะเป็นตัวต่างๆฟังก์ชัน่
ใช
อัจฉริยะ หรือว่า Isuzu Entertainment
วันนี้วันนี้เรามาคุยในเรื่องของเอ่อระบบที่ที่ล้ำที่สุดในรถบรรดารถ พี พี วี อ่ะเนาะรถระดับหรูเนาะอันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนิดนึงนะฮะ
ครับผม อืม อ่ะ ต้องก่อนอื่นนะฮะ คุณผู้ชมเวลาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ
อ่าจะบอกงี้นะรถรถที่ระบบนี้จะทำงานเราต้องรัด belt หรือรัดเข็มขัดนะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นระบบนี้จะไม่ไม่ทำงานให้เรานะครับ
ทุกครั้ง
ทุกครั้งที่ขับขี่เนาะเพราะความปลอดภัยเองและก็ให้มันถูก กฎหมายด้วยเนาะเราต้องรัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ด้วยนะครับอันนี้
ครับผม หลาย ๆ ท่านเนี่ยเป็นเจ้าของ มิว เอ็กซ์ กันอยู่แล้ว
อ่า
Ultimate นี่ก็คือโอ้โหขับกันมากมายหลากหลายท่านเลย แต่อาจจะลืมว่าแบบเออ
ใช่
Stop and Go เราก็มีนี่นา แต่หลาย
อือฮึ
ๆ ท่านเนี่ยก็ลืมไปแล้วว่าใช้ยังไงฟังก์ชันแบบไหน
อ่า
หน้าตาควรตั้งค่าแบบไหน มีกี่วิธีสำหรับกระบวนการการตั้งค่าไปอะครับพี่พี่ดุย
คือวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆครับคนที่ออกรถไปส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะบางทีลืมลืมระบบที่พี่อาร์มบอกนั่นแหละเขาจะลืมระบบจริงๆไม่ไม่ใช้นะครับจริงๆระบบนี้มันเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็สะดวกสบายในการขับขี่ระยะไกลด้วยนะครับอื่า
อืม อ ม
คือเราไม่ต้องขับขับอ่าเราบังคับพวงมาลัยก็จริงนะแต่การเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเนี่ยเราไม่ต้องละ
อ่า
นะครับคือเขาจะขับตามคันหน้าให้ด้วยกล้องหน้าคู่หน้าตัวนี้ก็คือ เอส ดี เอ ความปลอดภัยสูงสุดนั่นเองนะฮะ
ครับผม เริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะพี่ดุยว่ากระบวนการต่างๆ
อ่า
ตั้งค่าอย่างที่พี่ดุยบอกก็คือแค่ปลายนิ้วสัมผัสเราก็เข้าสู่เทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันอัจฉริยะของมิว
ใช่ อ่าฮะ
เอ็กซ์
โอเค
Stop and Go ทำยังไงบ้างครับ
ครับผมโดยปกตินะครับเราจะเป็นอ่า cruise อ่า cruise control นะครับที่แบบอ่าล็อกความเร็วอย่างเดียวเนาะตอนนี้จะเป็น cruise control แบบแปรผันหรือ Stop and Go นั่นเองคือการกลับตามข้างข้างหน้านะฮะแล้วก็วิธีการตั้งค่าก็คือกดตัวนี้ครับเห็นไหมนี่แค่กดโหมด
ปึ๊บ โหมด
ครั้งเดียว
ครับ
หนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะขึ้นสัญลักษณ์หน้าจอให้แบบนี้พี่อาร์มเห็นไหม
อืม
เนี่ยจะเป็นตัวอ่าเป็นเข็มอ่าเป็นเลขไมล์แล้วก็รถนะครับแล้วก็มีเส้นปะบอกให้ทั้งหมดสามเส้นแล้วก็มีรูปรถนะครับรูปรถก็คือรถที่อยู่ด้านหน้าเรานั่นเองนะครับ
อืม
อ่าวิธีการเซตหรือวิธีการล็อกนะครับก็แค่กดเซตตัวนี้เซตบวกแค่นี้
ครับผม
ก็สามารถอ่าล็อกรถตามคันหน้าได้แล้วแค่นี้เองง่ายๆแค่กดตัวนี้ฮะโหมดให้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็กดเซตแค่นี้เองครับระบบนี้ก็ทำงานแล้ว
อ๋อ อืม ทำงานได้อย่างง่ายๆแบบนี้เลย
แค่นี้เลยแค่นี้เลยนะฮะ
โอ้โห แล้วต้องถามพี่ดูอย่างนี้ว่าเขามีเงื่อนไขอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมฮะ อย่างเช่นแบบกี่นาทีกี่วิหรือเราสามารถใช้ฟังก์ชันเนี้ยไปได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าถ้ายัง เอ ดี เอ เอส ของเรายังคงจับรถคันด้านหน้าอยู่
อ่าคือระบบ แอร์ ดี เอ เอส นะครับเขาจะจับสัญญาณกันข้างหน้านะครับถ้าเมื่อมีการหยุดรถกันข้างหน้านะครับเกินสองวิระบบนี้จะยกเลิกทันทีให้อัตโนมัติหรือ
อ๋อ
เราเท้าเราอ่าเซ็นเซอร์จับได้ว่าเราอ่ะเท้าไปเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเนี่ยระบบนี้ก็ตัดให้อัตโนมัติเช่นกันหรือ
อืม
ก็ยกเลิก
อืม
มันมันจะอ่าช่วยระยะตอนที่ว่าอ่า รถติดอย่างเงี้ยจะดีมากแต่ว่าเวลาถ้ามันจับไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องบังคับด้วยตัวเองเนาะบังคับอ่าไม่ว่าจะเป็นการเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเนี่ยอ่าถ้ามีการเลี้ยวการอะไรเราก็ต้องควบคุมด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าทางตรงเนี่ยระบบ
อ่า อืม ครับ
เอ ดี เอ เอ เอส เขาจะช่วยหรือ Stop and Go เนี่ยเขาจะช่วยขับตามข้างหน้าให้อยู่แล้ว
โอ้แสดงว่าได้ทั้งข้อดีในเรื่องของการเดินทางระยะไกล
ใช่
แล้วก็ผ่อนแรงในระยะใกล้เวลาแบบอยู่ในมหานครเมืองหลวงใหญ่ๆอืม
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ คือคือระบบเนี้ยคือเขามีความปลอดภัยมาด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าจะมีสามระดับด้วยกันเนี้ยเส้นปะเนาะสามเส้นเนี่ยเขาจะบอกระยะห่างของรถเราอยากอยู่ใกล้ไกลนะครับเขาจะมีตั้งแต่สามสิบเมตร
อืม อืม
สี่สิบห้าเมตรหรือหกสิบเมตร
ครับ
บางคนไม่กล้าเข้าใกล้มากก็ตั้งไว้สักหกสิบเมตรก็คือขีดสามขีดนั่นแหละ
อืม
มันจะอ่ามันจะปรับได้เห็นไหมฮะพี่อาร์มดูสังเกตหน้าจออย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
นะขีดขีดเดียวเนี่ยคือสามสิบเมตรรถเราก็จะขยับไปใกล้คันข้างหน้ามากขึ้น
อืม อืม
อ่าอันนี้สามขีดก็จะ ไกลหน่อย
อืม
ก็คือหกสิบเมตรนะฮะ
อืม
ถ้าสองขีดก็คือสี่สิบห้าเมตร
อืม
รักษาระยะห่าง เขาจะรักษาระยะห่างอย่างเงี้ยตลอด จะไม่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 ห่างเลย ยกเว้นเราเขาจะใช้ความเร็วแล้วเราตั้งเอาไว้ไม่ถึง
อ่า
อ่าคือคือระบบเนี้ยเซตได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
เราเราสามารถเซตตั้งค่าเอาไว้
อืม
ได้
แล้วในส่วนของการจับความเร็วล่ะครับพี่ดุย
อ่ะฮะ
อย่างระบบของเราอ่า เอ ดี เอ เอส ร่วมกับ Stop and Go เนี่ยเขาทำงานร่วมกัน
อืม
คันด้านหน้าที่เราจับที่แบบขับตามเขาไปอย่างเงี้ยความเร็วของเขาจะต้องมีจำกัดไหมฮะว่าเออเร็วเท่านี้หรือช้าเท่านี้อย่างเงี้ยครับพี่ดุย
อืม คือไม่มีครับเริ่มก็คือเราจับได้เลยตั้งแต่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราจับคันข้างหน้าได้เลย
อืม สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่เราเริ่มถึงร้อยสามสิบเราจับได้นะแต่ถ้าเกินนั้นเราเราเราไม่ได้แล้วเพราะว่าเราสูงสุดคือร้อยสามสิบนะฮะความเร็ว
อืม อืม
จะสุดแค่นั้น
โอเคครับผมอ่ะตอนนี้ตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ พร้อมแล้ว
คันข้างหน้าก็คือผู้จัดการนะฮะคนสวยของเรา
ใช่ มาลองของจริงให้ดูเลยเนาะบางทีอธิบายมันมันก็มันไม่เข้าใจอ่ะเนาะต้องต้องลองขับกันเลยถึงจะรู้
จริงเหรอ อืม อันนี้ให้พี่ดุยขับก่อนได้ไหมอ่ะ
ขับก่อนขับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใช้จริงถนนจริงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปโล่งๆพี่อาร์มจะได้มาฝึกขับกันเนาะตอนนี้อันนี้เดี๋ยวดุยจะสาธิตการขับไปเรื่อยๆนะครับ
ได้เลยครับพี่ดุย อ่ะไปลุยกันเลยดีกว่า
เลยเลยเนาะโอเค
ลุยเลยฮะอันนี้คือตั้งเซตค่าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Stop and Go ของเราใส่อยู่ที่ระบบเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ แล้ว ใช่
อันนี้พี่ดุยเว้นระยะไว้สักประมาณ
สี่สิบห้าใช่ครับ
สี่สิบห้ากลางๆ
กลาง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 
อืม นี่คือ สี่สิบห้า นะครับผม
ตอนนี้ตอนนี้เรายังใช้อ่าคันเร่งด้วยด้วยด้วยเท้าเราอยู่นะตอนนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเป็นการออกตัวก่อนนะตอนนี้
อ่า อือหือ นี้ดูเหมือนแบบว่า
ยุ่งยากยุ่งยากไหม
เป็นเป็นเทคนิคที่แบบว่าอาจจะต้องแบบว่าอืมเอ๊ะเราจะตั้งค่าพอตั้งค่าเสร็จปุ๊บหลายๆท่านอาจจะแบบยังไม่มั่นใจระบบหรือว่าเอ๊ะหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าเอ้ย stop ได้จริงหรือเปล่าหยุดได้จริงหรือเปล่าอันนี้พี่ดุยทดลองเองแล้วก็หลายต่อหลายคันลูกค้าต่อหลายท่านมาก
อ่า ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะผลที่แบบว่าลูกค้า feedback กลับมา
ลูกค้าชอบมากนะอย่างที่บอกครับลูกค้าเราไม่ได้ลูกค้าแค่แค่อยู่แค่อยู่ใกล้ๆลูกค้าที่เดินทางอ่ะเราจะเยอะมากบางทีเขาอ่าเขาอยู่กรุงเทพแต่เขาต้องเดินทางทุกวัน
อืม
คือต้องใช้รถแน่นอนระบบเนี้ยอย่างที่บอกลูกค้าตอบโจทย์มากครับคือคือเขาสะดวกสบายมากพี่อาร์มเวลาขับมันมันช่วยในเรื่องของเรื่องข้อขาข้อเข่าดีมาก
อืม มันช่วยได้เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
โอ้โห
คือคือเรื่อง auto เราก็ happy อยู่แล้วแต่เข้ามาในเรื่องของเขาช่วยขับเนี่ยยิ่งยิ่งดียิ่งดีขึ้นไปใหญ่เลย
ใช่ อือหือพี่ดุยเองอ่ะเป็นสายซิ่งอยู่แล้วอ่ะเป็นสายแบบความเร็วอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ครับ
เคยเคยได้สัมผัสและใช้ตัวนี้บ้างไหมครับ
เคยเพราะผมผมชอบอยู่แล้ว
อืม
เรา แค่กดปลายนิ้วอ่ะพี่อาร์มเนี่ยเราล็อกเราเนี่ยขึ้นสีสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้คือ แต่เราล็อกไว้แค่สี่สิบกิโล เราตั้งไว้เลยพี่อาร์มเราตั้งไว้สักหนึ่งร้อยก็ได้
อ่ะ
อ่า
ก็คือว่าไม่ให้เกินไป
อ่า สูงสุดคือร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ใช่อ่าเดี๋ยวผมกดไว้สักหนึ่งร้อยนะ
อุ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าเวลาท่านใดที่ขับไปในระยะทางไกลๆหรือว่าแบบอย่างอาร์มอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สายแบบว่าอ่า
เที่ยวเนาะ
คืนคืนกำไร
นี่พี่ยามดูเนี่ยผมยกขาออกเลยนะจากคันเร่งจากเบรกเนี่ย
อุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เนี่ยมันผมไม่
นี่ฮะคุณผู้ชม
นี่เลยนี่เลยไม่ไม่ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ
พี่ดุยยกขาออกจากคันเร่งแบบนี้เลยนะ
นี่เลย ขออนุญาตนะครับ
นี่นะฮะ
ยกออกเลยไม่ต้องอ่ะแล้วดูคันข้างหน้าพี่อาร์ม
อ่า นี่ฮะคุณผู้ชมคันด้านหน้า อันนี้อ่ะควบคุมกล้องเองเลยด้วยนี่ฮะคุณผู้ชมคันข้างหน้าของคืออันนี้ก็คือระยะที่เราห่างประมาณสี่สิบห้า
อันนี้อันนี้ผมตั้งไปหกสิบละ
อ๋ออันนี้คือหกสิบแล้วนะครับคุณผู้ชม
ใช่สามคือคือสามสามเส้นปะสามขีด
อ่า อันนี้คือแบบควบคุมควบคุมด้วยตัวเองนะฮะเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบชัดๆใกล้ๆนี่เลย
จะ มีมีแอบมีแอบแซว
อุ๊ย อันนี้คือเสียงอะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือเตือนเวลาเราออกนอกเลน
อื
นะฮะนี่ก็เป็นความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยมันเป็นการสอนในตัวด้วยนะพี่อาร์มคือคือถ้าคุณจะเลี้ยวหรือคุณจะจะหักรถหักพวงมาลัยเนี่ยคุณต้องเปิดไฟเลี้ยวให้คนข้างหลังได้เห็นรถเราด้วยนะ
ม อ่า
เนี่ยเห็นไหม เขาขับตามมานะ จริงๆคันข้างหน้าขับประมาณสักอ่าเจ็ดสิบ อันนี้ผมไม่ได้ตามพิศลาแล้วผมตามสิบล้อแล้วเห็นไหมแต่ผมก็จะไปเบรกอีกนะเห็นไหมผมเจอสิบล้อผมเขาก็เบรกให้อัตโนมัติ
อ๋อ อ๋อแต่อันนี้คือพี่ดุยไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบครับ
คันเร่งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ได้แตะเบรกอะไรใดๆเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เลยไม่เลยเนี่ยคันคันข้างหน้าความเร็วเท่าไหร่เราก็เท่านั้นแต่เราตั้งไว้ร้อยร้อยสี่เห็นไหมร้อยหนึ่งศูนย์สี่นะอาจจะสักร้อยหนึ่งก็ได้
อ่ะโอเคครับ
เลขกลมๆ
คุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขที่อยู่ประมาณบริเวณด้านนี้นะฮะตัวนี้นะครับ
นี่หนึ่งร้อยคือตั้งเอาไว้
อ่าหนึ่งร้อย
พี่ดูต้องถือ ไม่ได้
พี่ดุยต้องถือด้วยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะอ่ะนี่ก็คือแบบ
อย่าให้เห็นนะ
เห็นไหมฟังก์ชันของเขาอัจฉริยะของเขา
เห็นไหม
แสดงว่าในกรณีในกรณีแบบนี้พี่ดุยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ขับตามรถคันหน้าแต่มีรถอีกคันนึงอ่ะเปลี่ยนเลนมาอยู่คันด้านหน้าของเรา
อืม เราก็จับคันข้างหน้า
เอ ดัส ของเราก็จะอัจฉริยะจับปุ๊บไปเลย
ถูกถูกไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อ่าสิ่งนั้นสูงหนึ่งเมตรขึ้นไป นะครับเขาเนี่ยเขาเบรกให้เองนะผมไม่ได้เบรกนะ
อืม โอ้นี่คือการเบรกแบบอัตโนมัติคันด้านหน้าเบรกเราก็คือเบรกอัตโนมัติ
ก็เบรก ก็คือเราก็รักษาระยะห่างให้ด้วยไม่ไม่ไปใกล้มากที่เราตั้งเอาไว้ไงเขาไม่ใกล้จนเกินไปให้มันเบรกว่ามันฉุกเฉินเนาะเบรกไม่อยู่เบรกไม่ทันเงี้ย
อ๋อ นี่นะฮะคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าขาของ
ไม่นี่
พี่ดุยของเราเนี่ยก็คือว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่
<laughs> ขายอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบคันเร่งหรือว่าแตะเบรกไว้เลยนะฮะ
ไม่ ใช่ดูได้เลย
ทุกๆกรณีเลยนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเรามีหน้าที่แค่ควบคุมพวงมาลัย
เนี่ยแค่นี้เลยง่ายๆง่ายๆ
อย่างเดียว โอ้โห นี่คือระบบอัจฉริยะ Stop and Go ของเรานะฮะอุ้ยอุ้ยตายละกล้อง
แต่
กล้องกล้องกลับมา
เรา เรา <laughs> เราเราอยากแซงคันนี้เลยก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าจะต้องตามแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าคันข้างหน้าช้าเกินไปเราก็
อ่า
ล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยก็ขับไปที่หนึ่งร้อยได้เลย
เหมือนเดิม
อ่ะอยากตามอยากตามหลวงพี่แล้วอย่างนี้ก็ก็ได้
อ่าใช่นะฮะ
อ่าไปค่ะ
อ่าวันนี้ในส่วนของ เราถึงเครื่องถึงกลิ่นพระธรรมพี่ดุยตามจริงเหรอหลวงพ่อท่านจะเลี้ยว
ใช่ไหมอ๋อไม่เลี้ยวถ้างั้นเราไม่เลี้ยวตามหลวงพ่อ
อ่าเดี๋ยวเราจะตรงนะฮะ
ตรงไปนะครับตามตามตามสิบล้อข้างหน้า
ยังตามไปก่อนนะฮะต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเนี้ยนอกเหนือจากท่านใดที่แบบว่าเดินทางโดยเฉพาะแบบทางด่วนเองทางหลวงพิเศษเอง
ใช่ ใช่ ใช่ก็คือรถติดอ่ะพี่อาร์มสบายเลยเนี่ยเนี่ยก็คือ
อืม
เนี่ยนั่งชิลเลย
ชิลเนาะ
อ่านั่งชิลเลย
แต่ละไม่ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวฟังก์ชันอัจฉริยะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมจะสามารถนะฮะเข้ามานี่คือพี่ดุยก็คือเอาขาออกมาพัก
ออกได้เลยพักได้เลย
ได้ตามปกติ
นั่งพับเพียบได้เลยสบายสบาย
พับเพียบขับรถ
ใช
มีอ่ยู่จริง
มีอยู่จริงฮะมีอยู่จริงทำได้
คุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ยอ่ะไม่แน่ใจนะฮะ
เออมันจะมันจะย้อนนิดนึง
ย้อน สะท้อนแสงนิดเดียว
อืม
นี่อันนี้ก็คือฟังก์ชันของเรา ความเร็วปรับอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ใช่อันนี้เราเราตั้งเอาเซตเอาไว้ที่หนึ่งร้อย
แล้วก็ เส้นระยะพี่ดุยอามขออนุญาตให้ ระยะห่างประมาณ
อ่ะลองดูนะลองดูนะลองดูนะว่าเขาจะเบรกให้ไหม
สามสิบได้ไหม
เขาไม่เบรกให้ ทำไมเขาไม่เบรกให้รู้ไหม
ทำไมคะ
เพราะเขาจับได้ว่าผมเอาเท้าไปแตะที่แป้นเบรก
อ๋อก็คือพี่ดุยแตะ
เมื่อกี้ผมแตะที่แป้นเบรก
แตะที่แป้นเบรกแป้นเบรกปุ๊บ
ใช่
ระบบก็คือจะหายไปเลยทันทีอัตโนมัติ
ถูกต้องถูกต้องก็ยก cancel ไปอัตโนมัติให้เลย
อ่า
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาจับได้ว่าเราไปเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเนี่ย
นี่
ระบบนี้ก็หยุดทำงานให้อัตโนมัติเช่นกัน
อื
ครับ
มนี่คือระบบ Stop and Go
ใช่ แต่ถ้ารถจอดนิ่งอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราใช้ระบบ Stop and Go อยู่เนาะ
อืม
แล้วรถหยุดนิ่งอย่างเงี้ย เกินสองวิเนี่ย เราก็ต้องมาเซตใหม่
อ่า
ถ้าถ้าไม่เซตมันก็จะไม่ขับตามคันหน้าให้
การเริ่มต้นการเซตใหม่ของเราทุกๆครั้งก็คือว่าเข้าไปที่ตัวโหมด
ใช่โหมด
ครับผม
แล้วก็กดเซตแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเรากดขึ้นมาสัญลักษณ์แบบนี้เราเราแค่กดเซตได้เลย
เท่านั้นเลย อ่าได้เลยทั้งหมดทั้งมวลคราวนี้ในกรณีที่หลายๆท่านเนี่ยอยากจะขับด้วยตัวเองละ
นะครับใช่ อืม
เรามีวิธีการยกเลิกระบบ Stop and Go ได้กี่วิธีบ้างครับพี่ดุย
ก็ คือก็หนึ่งก็คือกด cancel
อ่า
สอง ถ้าเราสตาร์ทรถใหม่มันก็ cancel ทั้งหมดยกเลิกทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
หรือว่ากดปุ่มโหมดก็ได้ อ่าเดี๋ยวพี่อาร์มลองสังเกตนะ ตอนนี้ยังมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็กดที่ปุ่มโหมดตึ๊กหนึ่งครั้งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น cruise control แบบอ่าธรรมดา
อ่า
กึ๊กอีกหนึ่งครั้งเนี่ยคือยกเลิกแล้ว ระบบ
หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้ว อันนี้คือยกเลิกทั้งหมดแล้ว หรือกด cancel แค่นั้นเองครับ
ง่ายๆแบบนี้เลย
ง่ายๆเลย
ถ้าจะตั้งใหม่ก็แค่กดโหมด
กดโหมดตึ๊กหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเซตแค่นั้นเองครับ
และ เท่านั้น
แล้วส่วนระยะรักษาก็แค่ปลายนิ้ว เราจะรักษาระยะห่างก็ได้เนี่ยเห็นไหมฮะ
อ่า
หนึ่งสองสามเห็นนะ
อื
แค่นั้น
ม
แต่ถ้าจะให้ขับตามข้างหน้าก็อย่างที่บอกครับ ให้คันหน้าเคลื่อนตัวก่อนแล้วค่อยกดเซตมันก็ขึ้นสัญญาสีเขียวตรงนี้เป็นรูปเป็นรูปจากสีขาวจะเป็นสีเขียว
ครับผม อืมอยากลองบ้างจังเลยครับพี่ดุยอยากลองเพราะว่าระบบเนี้ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังแบบว่าเป็นมือใหม่แล้วก็อาจจะยังแบบไม่ทราบว่าแบบเอ๊ะเซ็ตยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูเลยดีกว่า
ง่ายๆ อยากลองไหม มามา อืม ใช่ มา เดี๋ยวพี่อาร์มาลองขับเนาะ
ความรู้สึกว่าอยู่หลังพวงมาลัยแล้วเอาขาออกจากคันเร่งเอาขาแบบไม่ต้องแตะเบรกเป็นยังไงเดี๋ยวเอาแบบรีวิว
ใช่มีอยู่จริงไหมลองอย่ามาลองดูเรามาลองดู
มานะฮะ มาเลยมาเลย
ใช้ได้ใช้ได้ไม่เป็นไร
อ๋อจะไปยังไงเขาจะไปไหนอ่ะ
แก แกรีบไปไหนอะ
ปึ๊บ
ไปไหน
เขาแกคิดว่าให้เจี๊ยบให้ไปหรือเปล่า
<laughs> อันนี้คือบรรยากาศไลฟ์สดๆจริงๆคุณผู้ชมเราสดกันจริงๆนะฮะ มา
คันข้างหน้าจะไม่รอแล้วแต่ไม่เป็นไรระบบเราก็ขับก็ไม่เป็นไรเราเราอย่างที่บอกครับเดี๋ยวเขาขับตามให้
อุ้ยพี่ดุยขับรถหลังตึงอยู่เหมือนกันนะ
ตึงไหม
ตึง
นี่ต้องให้พี่อาร์ม
ตึง
เช็คก่อนนะ ฝึกกันนะ
อ่ะโอเคครับ
ยก cancel ออกก่อนดิ
อุ้ย เราต้องเข้าตัวดีก่อนไหมฮะอ๋อนึกออกแล้วว่าทำไมระบบต่างๆเรายังเซตไม่ได้
อืม
เพราะว่าประตูของเราผู้โดยสารยังไม่เตรียมพร้อม
ถูกต้องครับ
อ๋อถึงว่านะฮะ
ยังไม่ได้ดูข้างหลัง
อ่ะเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บ cancel ได้เลย ใช่ไหมครับพี่ดุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเจี๊ยบก่อน
โอเค อ่ะเดี๋ยวรอคันด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
แต่ไปได้เลยนะ
เราต้องมาเข้าที่ตัว D ก่อนไหมพี่ดุย
ใช่ใช่ใช่ระบบระบบ
อ๋อ ต้องไว้ตลอดที่ตัว D ของเรา
ใช่ครับ แล้วก็กดเบรกมือลง
ปั๊บ
ใกล้ไปแล้ว
แม่ <laughs> แม่คะมันติดติดเหรอแม่คะ
ไปยังไป อ่ะโอเค
อันนี้ระยะห่างของเราก็คืออย่างที่เขาบอกไปว่ารถคันด้านหน้าหรือว่าระยะของรถเราพอชิดเกินไปมันเองอัจฉริยะอยู่แล้ว
เขาก็จะมีเสียงเตือนอัตโนมัติให้อยู่แล้วครับ
จำได้แรกอย่าให้พื้นที่เรา
อืม
อันนั้น อันนี้คืออันนี้คือเขามาทำร้ายเราและเราไม่ได้ไปทำร้ายเขาระบบเรามี safe ให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อ่ะ โอเคครับ
อ่ะลองดูเราให้สัญญาณคันข้างหน้าเดินทางหน่อยครับ
ตึกตึกโอเคกดไปที่โหมดเลยนะครับ
อ่าไป อ่าใช่ครับลองดู
ไป อ่ะแกล้งกันเนี่ย
อ่ะ
น่าแกล้งอยู่นะ
เรากดไปที่โหมด
ลองกดเซต อันนี้อันนี้ยกเลิกละอ่ะกดอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ โหมด
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
อ่าให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็กดเซต
เซต
อ่านี่ก็ขับตามคันข้างหน้าแล้ว
ว้าว
แต่พี่อาร์มล็อกไว้แค่สามสิบเห็นไหมพี่อาร์มตั้งไว้แค่สามสิบพี่อาร์มสามารถเพิ่มเพิ่มไว้รอเลย
อืม
คันข้างหน้าอ่ะ
อ๋อตายละ
กดกดพี่นะพี่อาร์มกดเลยครับกด
ได้อีกใช่ไหมฮะขึ้นไปอีกเรื่อยๆได้
ได้ได้ จะไปตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเลย
โอเค
บางทีคันข้างหน้าเขาขับเร็วไม่เราไม่ทันไง แต่ว่าจริงๆคันข้างหน้าขับไม่ถึงร้อยนะแต่เราเซตไว้ก่อนเผื่อตาเผื่อเราไม่อยากตามคันนี้ละ
ก็คือว่าถ้าสมมติอย่างอาร์มเนี่ยอย่างพี่โอชิเนี่ยสายใบสั่งก็คือตั้งแบบว่าไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้
ใช่
แปดสิบก็ได้
ใช่
อันนี้คือ
ได้เลย
ใช้ได้บ่อยพี่ดุย
ใช่คือคือมันมันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยมันก็อ่าหนีใบสั่งด้วยก็ได้นะเพราะบางทีเพราะบางทีเอ่อความเร็วของการขับของเซลล์แต่ละท่านบางทีรีบไปหาลูกค้าเนาะใช้ความเร็วสูงก็จะมีใบสั่งตามมาเยอะเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวช่วย save ตัวหนึ่งได้
ตายละอันนี้คือปล่อยขาปล่อยทุกอย่างนะอ๋อปล่อยขาอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมพวงมาลัยอย่าปล่อยนะคะ
ปล่อยได้เลย อ่าพวงพวงมาลัยต้องจับนะ
พวงมาลัยต้องจับนะดิฉันก็แบบโอ้โห
ใช่
ด้วยความอัจฉริยะปล่อยทุกอย่างเมื่อเมื่อกี้นี้ปล่อยแบบใจสบายสบาย
ปล่อยวางปล่อยวางไม่แน่ครับอนาคตอาจจะทำปล่อยทั้งหมดก็ได้เหมือนต่างประเทศละก็คือปล่อยเลยเขาให้รถเขาขับเองอนาคตอนาคตไม่แน่ไม่แน่
ฮะ ไม่แน่ มิวเอ็กซ์ ของเราอาจจะแบบนะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
พี่
เป็นไงเป็นไงขับตามแล้วเบรกให้ รู้สึก
เบรกให้เว้นระยะให้ทุกอย่างตลอด
ทุก
นี้เลยอยากให้ลองพี่เจี๊ยบอยากให้ลองคันข้างหน้าแบบแอบหยุดได้ไหมฮะ
อ่า
โอเคอ่าเขาแต่แต่ไปข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยตายละแล้วอันนี้คือเราไม่ได้เอาขาแตะเบรกเลยนะคุณผู้ชม
ใช่เขา
เขาเบรกแล้วเขาเบรกแล้ว
เห็นไหม อ่า
เนี่ยเขาก็ชะลอตามให้รู้สึกไหม
อ่าเขาเบรกเลยเห็นไหม
เราก็เบรกให้
ต้อง
เออเขาเบรกให้
ดิฉันไม่ได้แตะเบรกดิฉันไม่ได้เหยียบเบรกเลยแม้นิดเดียว
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังแอบพะวงอยู่เหมือนเหมือนจะไปช่วยเบรกแล้วนะเมื่อกี้เออยังยังเนี่ยจะรู้สึกใหม่ๆก็จะเก่งนิดนึง
เออ อ่ะ
ถูก
แต่แต่ว่าเขาเบรกให้ได้จริงเห็นไหม
โค้ชดุยก็คือพยายามหันหางตามองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะจะยกเลิกระบบอัตโนมัติหรือเปล่าอีกหนึ่งขั้นตอนการยกเลิกก็คือว่าแค่เอาขาไปสัมผัสโดนคันเร่งหรือตัวเบรก
ถูกต้อง เบรก
เท่านั้นเลย
ใช่ใช่ระบบนี้ก็ cancel หรือยกเลิกครับ
โอ้โห ง่ายนิดเดียวเลยฮะ
ใช่
แล้วหากนอกเหนือจากนี้รถคันข้างหน้าอ่ะแน่นอนแหละถึงจุดหมายของเขาแล้ว
อ่า
พอเราจะออกนอกเส้นทางหรือว่าไปต่างๆก็คือว่าเราสามารถไปเลือกจับคันอื่นๆได้อีกด้วย
ได้เลยเนี่ยอย่างคันข้างหน้าขับแซงไปเมื่อกี้เราแค่เบี่ยงตามเขาก็ตามคันข้างหน้าให้อัตโนมัติเลย
อือหือ
ใช่
นี่คือฟังก์ชันอัจฉริยะที่เรียกได้ว่าเป็น
หรือ
Stop and Go
หรือถ้าไม่มีรถอยู่ข้างหน้าเลยเมื่อกี้เราล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมครับความเร็วก็จะไปที่หนึ่งร้อยก็อยู่อย่างนั้นอะ
ครับพี่ดุย อ๋อ
หนึ่งร้อยยาวๆเลยก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเหมือนกันเนี่ยครับอ่ะเร็วแล้วเห็นไหม
อันนี้ นะคุณผู้ชมเราแค่
สบายไหม
มีหน้าที่แค่อยู่หลังพวงมาลัย
ใช่มีหน้าที่
สายตามองต่างๆพี่ดุยสรุปให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าระบบเนี้ย
อันนี้นอกเลน
เรานอกเลนนะฮะเราไม่ได้
อืม
จับ ตบสัญญาณไฟพี่ดุยสรุปให้ฟังหน่อย
ครับ
ระบบ Stop and Go
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างและหากคุณผู้ชมเนี่ยใช้ฟังก์ชันเนี้ย จะช่วยในเรื่องราวของการขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างครับพี่ดุย
อืม โอเคครับ ระบบ Stop and Go นะอย่างที่บอกไปเกริ่นข้างต้นนะครับก็คือถ้าเราอยากได้ระบบนี้นะครับเราจะต้อง เลือกซื้อรุ่น Ultimate หรือรุ่น Top เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หรือเครื่อง สามพัน
อืม
ก็คือจะมีระบบ Stop and Go ได้เราต้องมี เอ ดี เอ เอส ความปลอดภัยสูงสุดกล้องคู่หน้าอยู่ตรงนี้นะเราถึงจะ
จำไม่ได้ว่าจะ ไป
อืม
มีระบบนี้ เพราะว่าเขาสั่งการด้วยกล้องคู่หน้า
ครับ
ตรวจจับด้วยกล้องคู่หน้านะครับอ่าถ้ามีระบบนี้เข้ามาก็คือ
เออพิศลา เจี๊ยบลืมเอาเจี๊ยบลืมเอาป้ายทะเบียนมา
การขับขี่ระยะไกลนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและก็
เออทีนี้แล้วเราจะไป ทีนี้คือเรากลับเส้นไหนดี
รถติด เราไม่ต้องมาแตะเบรกเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยพี่
เส้น
อืม
อาร์มมันก็
ไปที่
ครับ
จะรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ได้เลย
อือหือ
อันนี้ก็คือช่วยได้มากสำหรับ
เออไม่มีคนตามหาไหม
คนที่
แต่ว่ารถเราไม่อยู่
ข้อเข่าไม่ดีอ่ะพี่อาร์มเขาเขาเรียกว่าผมว่าช่วยได้เยอะมากเลยนะ
ไม่มีใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น
และหรือว่าเดินทางระยะไกลมาก
แต่ ใช่ใช่ไกลมากๆเนี่ยคือ save save เข่า
ถ้างั้น
save ขาเราเลย
จะต้องให้ให้พิ
ๆอืม
มันก็ไม่เกิดการเมื่อยล้าน้อยมากครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเสร็จตรงตรงนี้ก่อนนะอาจจะต้องให้พิ
ครับผม
อ่า
ศลา
หลายๆท่านอาจจะแบบว่า
ไปไปก่อน ไปโรงเรียนก่อน
ใช้ฟังก์ชันเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวเจี๊ยบ
ไม่หลากหลายไม่เยอะ
อืม
ขับไป
มาก
อือฮึ
แล้วคือเจี๊ยบไปโรงเรียนเจี๊ยบพอดีที่ตรงนี้
พี่ดุยอยากมีอะไรที่จะบอกถึงความมั่นใจในระบบที่ Isuzu ของเราได้ใส่มาให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
อยู่กับเจี๊ยบ ที่เจี๊ยบรถมาอยู่กับเจี๊ยบตอนแรกที่จะให้ที่
ครับผม ออกมาแล้วเนาะของจริงมาแล้ว ทำได้จริง
ต้องเป็นอย่างนั้น
ก็คืออยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่
เพราะกุญแจรถกระเจี๊ยบคือประเด็นนะกุญแจอยู่กับเจี๊ยบตอนแรกเจี๊ยบจะเอาไว้
ที่มองว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าอยากให้มาทดลองขับกันจริงๆแล้ว
อืม
ตรงวิน
ก็มามา test แบบเนี้ยหรือลองใช้ที่คนออกรถไปแล้วนะอยากให้ลองนะครับ
ที่จะมาทางหาป้ายกัน ก็คือก็คือหมดแล้วคือเสร็จปุ๊บอะจะต้องให้สลา
ว่าของเราอ่ะมีประสิทธิภาพแล้วก็ทำได้จริงแล้วก็ดี
ไปก่อนไหมอะไร
มากๆในการตอบโจทย์ที่ลูกค้า
ไปไปโรงเรียนก่อน
complain กลับมาว่าดีดีเยี่ยมเลยในเรื่องของระบบ ADAS Stop and Go นะครับก็คือขับตามคันหน้า
อืม ไปโรงเรียนก่อนแล้ว ก็ แล้วก็เออเดี๋ยวพวกจะจะรีบตามไป
หรือเบรกตามคันหน้านะครับอันนี้คือเราการันตีว่าทำได้จริงแล้วก็แม่นยำ
เพราะว่ามันอยู่ที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
ครับผมโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นความรู้ที่ครบถ้วนมากๆแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเป็น อาร์มเป็นตัวแทนแล้วกันฮะ
ฮัลโหลพี่ชลา
อืม
สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมี
พี่ชลา
มิว เอ็กซ์ แต่ว่าไม่เคยใช้ระบบ
อืม
ไม่ได้นะ
นะฮะ Stop and Go เองก็ดี หรือว่าควบคู่ความเร็วแปรผันแบบอัจฉริยะ
ไม่เดี๋ยวก็มีคนไปก่อน
เอ ดัส เองก็ดีฮะ วันนี้พี่ดุยแบบว่าครบถ้วนจัดเต็มรวมไปถึงเข้าใจง่ายมากๆพี่ดุยฮะ
ใช่ ครับ ครับผม
นี่แหละ
จริงๆจริงๆแค่กดปุ่มง่ายไหมแค่แค่กดคลิกเดียวก็กดเซตก็จบเลยไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะก็
ง่ายมาก อืม อามขออนุญาตลองขยับแบบไปใกล้เขากว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมฮะ
จะไปกับ
อ่าลองลอง
แต่แดก
ก็เดี๋ยวมือตามไป
อ่าลองดูเห็นไหม
อุ้ยเขาก็จะเร่งให้เลย
ใช่ก็ไปใกล้อีก
ไวๆหน่อย
แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะเขาก็ยังรักษาระยะห่างให้เพื่อความปลอดภัยของเรา
แบบ สามสิบ เมตร
ใช่ถูกต้องเห็นไหม
เราก็จะเว้นระยะเห็นไหมฮะคุณผู้ชม
อืม
ความใกล้แบบนี้
คือคือที่เรามีระบบใกล้ไกลเนี่ยเรากันกันข้างหน้ามาแทรกแซงระหว่างช่องว่างไงพี่อาร์มนึกภาพออกไหม
อืมนึกออกครับ
อ่ามันก็จะเออไม่ไม่มีใครมาแซงเราได้แล้วก็คือเราจะติดตามข้างหน้า
อืม
ไม่รู้นะ
แล้วในกรณีที่แบบขับเร็วๆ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 มากๆเลยอย่างเงี้ย อย่างแบบมิตรภาพเส้นหลักๆอย่างเงี้ยฮะ
อืมก็เซตไปที่ร้อยสามสิบอย่างที่แจ้งครับ
คันด้านหน้าเราก็คือเขาเบรกก็คือเราก็ไปด้วย
เราก็ ไปด้วยไปด้วยเลย
พี่ดุย
อืม
พี่ดุยมาหรอ
จ๋า
เราจบเลยก็ได้
ได้ครับคุณผู้ชม
แล้วก็ส่งส่งต่อว่าเราจะไปที่ไหน
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันเนี้ย
อืม
ขับมาหาเขาแบบมาจากคน
พี่ดุยมาทั้งทีนะฮะ
นะคะ
เราก็จะแบบว่าเดินทางกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เดี๋ยวจะไปอีกทำอีกหนึ่งนะฮะในเรื่องราวดีๆซึ่งต้องบอกว่า
อือฮึ ส่ง ส่งมอบความสุขเนาะวันนี้
ปีใหม่เนาะพี่ดุย
ปีใหม่ปีใหม่เราต้องมีของขวัญเนาะ
ใช่คนที่แบบเป็นแฟนกันน่ะ ก็คือก็ต้องแบบทำบุญร่วมกัน
ใช่ไหมวาเลนไทน์เนี่ยใกล้ละเออปีใหม่วาเลนไทน์เนาะเรา
ใช่ ซึ่งเราสองคนก็จะแบบไปทำบุญร่วมกัน
ถูกต้องครับ
นะฮะ
ตักบาตรร่วมขัน
กิจกรรมดีๆวันนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อีกหนึ่งโรงเรียน
จอดก่อนครับ
เราวันนี้เราไปทำอะไรเนาะอะไรที่
วันนี้เราจะมีของสุดพิเศษไปมอบให้กับโรงเรียนด้วยนะฮะ คุณผู้ชมอีกไม่เกินประมาณ
อืม
สามสิบ นาทีนะ เดี๋ยวเราเดินทางใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปถึงอย่างแน่นอนนะฮะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกับ Isuzu King ยนต์ของเราไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันกับกิจกรรมแล้วก็ไลฟ์ในครั้งต่อไปวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยพี่ดุยนะฮะกับกิจกรรมดีๆ
ครับ ครับ
New Year New ไอ ดี นะฮะกับ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยไปแล้วเนาะพี่ดุยเนาะขอบคุณพี่ดุยมากครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ